สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาดูกันว่าเราจะมา present แหวนอะไรกันนะครับผมเรามาดูกันนะครับว่าแหวนที่ผมใส่อยู่เนี่ยคือแหวนชายนะครับเป็นแหวนมรกตชายนะ แหวนนี้เนี่ยก็คือเป็นดีไซน์ที่ สวยนะ ลองดูสิเห็นไหม อ่าอันนี้คือผมอ่ะ ทำมาเพื่อใส่เองนะครับเนาะแต่ว่ามีลูกค้าเนี่ยถามมาพอสมควรก็เลยจะทำมาให้ลูกค้าบ้างนะโอเคครับวันนี้ก็ลองไปฟังสเปคกันเลยดีกว่านะครับก็สเปคนะครับจะมีตัวมรกตนะครับหนึ่งเม็ดนะครับหนักหนึ่งกะรัตสามสิบสี่ตังค์นะเพชรนะครับบ่าข้างนะครับหกสิบแปดเม็ดหนึ่งกะรัตสามสิบแปดตังค์นะครับเพชรข้างๆเนี้ยแล้วก็จะมีเพชรสองเม็ดนะเป็นเม็ดใหญ่นะครับสองเม็ด ยี่สิบหกตังค์เนาะเม็ดหนึ่งประมาณสิบกว่าตังค์นะครับสิบสามตังค์นะเม็ดละสิบสามตังค์มีสองตัวอยู่ตรงนี้นะ และก็เป็นแหวนนะครับที่แหวนทองคำขาว นะครับน้ำหนักนะ สิบสองจุดสอง กรัมราคาทองนะเล่นไปประมาณ สี่หมื่น ไปแล้ว นะราคาทองเล่นไป สี่หมื่น แล้วนะครับมรกตนะครับก็ สวยนะ เนาะสวยมีรากผักชีมีแบบอะไรที่ครบมากสวยมากนะครับในตัวของมรกตเนาะถ้าไฟส่องลงไปเนี่ยเลิศ นะครับถ้าเกิดใคร กังวลว่าเอ้ยจะเป็นมรกตปลอมหรือเปล่าหรืออะไรเราสามารถไป cer ได้นะไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับเดี๋ยวผม reser ให้ไม่มีปัญหาอะไรนะ โอเคครับ เรามาพูดถึงราคากันเลยดีกว่า เนาะโอ้ทุกคนคงคิดว่าโอ้ราคาน่าจะแบบแสนกว่า up แน่นอนนะเพราะว่าทองหนักเล่นไปสิบสองกรัมนะครับบ่าข้างเนี่ยแค่เพชรเนี่ยสองกะรัตแล้วนะครับแค่เพชรเนี่ยรวมทั้งหมดสองกะรัตแล้วนะแสน up แน่นอนนะครับวันนี้นะครับให้ราคาพิเศษนะร้านอื่นขายเท่าไหร่ไม่รู้นะครับปกติเนี่ยผมจะขายประมาณแสนสองหมื่นห้านะอ่าแต่วันนี้เนี่ยให้ราคาสำหรับไลน์นี้นะครับ หรือว่าให้ราคาสำหรับ YouTube ช่องนี้เท่านั้นก็คือราคาอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับโอ้โห แค่ทองนะครับแค่ทอง สี่หมื่น ละ <laughs> ทอง สิบสอง สิบสองจุดสอง กรัมนะครับแค่ทอง สี่หมื่น ละ โอ้โหไม่ต้องพูดถึงว่ามรกตนะครับทุกคนรู้ดีว่ามรกตเนี่ยมูลค่าเนี่ย ต่อเม็ดต่อกะรัตนี่ราคามหาศาลนะแพงมากนะเม็ดต่ำๆราคาคือแบบ ราคาแย่ๆแล้วเนี่ยโอ้โหกะรัตหนึ่งสามหมื่นได้กะรัตหนึ่งสามหมื่นได้แล้วก็เพชรบ่าข้างอีกนะรวมๆกะรัตถึงสองกะรัตเลยนะ นะครับราคาแค่ แปดหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับเฉพาะ YouTube นี้และไลฟ์สดเท่านั้นนะครับใครสนใจทัก inbox เข้ามาได้เลยนะก็วันนี้นะครับ ฝากไว้นะนี่แหวนชาย นะโอเคครับวันนี้ก็ลาเท่านี้นะครับก็ฝากไว้หน่อยนะครับว่าช่องทางทางไหนบ้างนะอ่าช่องทางมี YouTube Channel นะครับเนาะเราก็จะมีคลิปใหม่ๆทุกวันนะแล้วก็เดี๋ยวนี้จะเริ่มทำ TikTok ละนะครับก็จะมี TikTok แล้วก็มี Facebook นะครับเราจะมีไลฟ์สดใน Facebook นะครับตั้งแต่เวลา สองทุ่มเป็นต้นไปนะครับประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะไลฟ์ทุกวันนะครับจันทร์ถึงเสาร์นะครับลองไปรับชมกันได้นะใครเบื่อๆก็ไปรับชมนะเพราะว่าในไลฟ์สดเราเนี่ยจะมี special ทุกๆวันนะครับเราก็จะเอาสินค้าที่มีอยู่ในคลังนี่แหละมาให้ทุกๆคนนะครับปกติแล้วเนี่ยขอเสริมอะไรบางอย่างนะครับปกติแล้วเนี่ย สินค้าบ้านเราเนี่ย ผมพูดเลยนะมีขั้นต่ำหมื่นกว่าชิ้นนะครับมีแหวนมีสร้อยมีทุกๆอย่างเนี่ย เกินหมื่นกว่าชิ้นนะครับฉะนั้นนะครับไปดูกันได้นะโอเคครับวันนี้ก็กราบลาเพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ